จับตาราคาน้ำตาลโลก ปัจจัยหนุนราคาน้ำมันพุ่ง สี่องค์กรขอเงินอ้อยสด สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาโซนคนเกษตรอยู่นะครับก็จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบาโซนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็นำทุกท่านมาพบกับ ติดตามข่าวข่าวสถานการณ์นะครับราคาน้ำตาลตลาดโลกนะครับราคาน้ำมัน ดิบ ของสหรัฐอีกด้วยนะครับ ติดตามในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับซึ่ง จากราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นขยับลุ้น ปี หกห้าทับหกหก ผลผลิตอ้อยหนึ่งร้อยล้านตันนะครับ ซึ่ง การจับราคาน้ำตาลตลาดโลกนั้นขยับปรับตัวสูงขึ้นนะครับในปี หกห้าทับหกหก นั้นก็ลุ้น เอาปริมาณอ้อยหนึ่งร้อยล้านตันจะได้หรือไม่นะครับนายนราธิปอนันตสุขหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกยังคงผันผวนสูงจากสถานการณ์การสู้รบในรัสเซียและยูเครน เนื่องจากทำให้ระดับราคาน้ำมันดิบตลาดโลกสูงกว่าร้อยเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งมีผลให้บราซิลที่เป็นผู้ส่งออกน้ำตาล ทรายอันดับหนึ่งของโลกได้มีการนำน้ำตาลไปผลิตเอทานอลมากยิ่งขึ้น จึงส่งผลให้ราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดโลกขยับขึ้นเล็กน้อย จากเฉลี่ย สิบแปด เซนต์ต่อปอนด์ โดยราคาส่งมอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ห้า เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ สำหรับการเปิดหีบอ้อยฤดู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ของ ห้าสิบเจ็ด โรงงานน้ำตาลที่ เริ่มเปิดหีบตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันมีผลผลิตอ้อย แล้วกว่า แปดสิบสี่ ล้านตัน ซึ่งล่าสุดโรงงานประมาณ แปดถึงเก้า แห่งได้ปิดหีบแล้วที่เหลือส่วนใหญ่จะทยอยปิดจนถึงช่วงปลายเดือนมีนาคม นี้จะเหลือเพียงบางแห่งในพื้นที่ เช่นของภาคอีสานภาคตะวันตกเนื่องจากเผชิญกับฝนตกต่อเนื่องทำให้การเก็บเกี่ยวล่าช้าดังนั้นเบื้องต้นคาดว่าปริมาณผลผลิตอ้อยทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ล้านตัน ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านตันสำหรับในฤดูกาลนี้ซึ่งคาดว่าโรงงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะปิดหีบสิ้นเดือน มีนาคมนี้จะมีบางส่วนที่ยังเหลืออยู่โดยผลผลิตปีนี้ ก็หากไม่มีปริมาณฝนตกบ่อยๆอาจจะได้สูงกว่านี้เพราะฝนที่ตกมาเร็วทำให้ค่าความหวานลดลงและมีผลต่อสิ่งเจือปนภาพรวมณวันนี้จึงมองว่าอ้อยเข้าหีบน่าจะอยู่ราวๆ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ล้านตัน ซึ่งหากเทียบกับฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยแล้งค่อนข้างหนักมีผลผลิตอ้อยเพียง หกสิบหกจุดหก ล้านตันก็นับว่าเริ่มกลับมาสู่สภาวะที่ปกติแล้วในตอนนี้ อย่างไรก็ตามปริมาณผลที่มาเร็วประกอบกับโรงงานประกาศประกันรับซื้ออ้อยสดตั้งแต่ฤดูกาลหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันอ้อย ราคาความหวาน สิบสองจุดหกสาม ซี ซี เอส รวมถึงราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกทรงตัวระดับสูง สิบแปดถึงสิบเก้า เซนต์ต่อปอนด์ ก็จะทำให้ผลผลิตอ้อยของไทยในฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก มีโอกาสที่จะแตะระดับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านตันได้เช่นกันโดยผลผลิตอ้อยของไทยเคยทำสถิติสูงสุดไว้ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบทับหกสิบหนึ่ง นั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับสี่องค์กรชาวไร่นะครับซึ่งตัวแทนชาวไร่อ้อยสี่องค์กรชาวไร่อ้อย ซึ่งก็ประกอบด้วยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย นั้นเข้าพบนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เพื่อแสดงความขอบคุณที่ผลักดันโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ซึ่งสนับสนุน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย และยังได้ขอ กับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้ดำเนินการในฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ต่อเนื่อง ซึ่ง ก็ หารือเรื่อง เงินช่วยพี่น้องตัดอ้อยสดในฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นอกจากนี้จะหารือถึงอุปสรรคและภาพรวมของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายอีกด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าทางสี่องค์กรของชาวไร่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ในการที่จะ ทำเพื่อพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเข้าพบกับรัฐมนตรีเพื่อขอเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดและหารือเรื่องอุปสรรคการต่างๆการตัดอ้อยในปีนี้ประสบความยากลำบากและต้นทุนสูงขนาดไหนนะครับก็รอลุ้นกันสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดต่อไปนะครับก็รอลุ้นกันนะครับ